ในปี 2026 วงการเครื่องจักรก่อสร้างของโลกกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว และหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความสนใจมากที่สุดจากผู้ใช้งานในเอเชียก็คือ Tata Hitachi X350LCH รถขุดขนาดใหญ่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับงานหนักทุกสภาพพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นเหมืองหินงานถนนหรือโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ Tata Hitachi ได้นำเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดมาผสมผสานกับประสบการณ์กว่า 40 ปีในตลาดเอเชียเพื่อสร้างรถขุดที่ทั้งทรงพลัง ประหยัดและทนทานเหนือชั้น Tata Hitachi X350LCH ปี 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่แข็งแกร่งและโฉบเฉี่ยวกว่าเดิม โครงสร้างหลักของตัวรถทำจากเหล็กคุณภาพสูง เสริมด้วยจุดเชื่อมที่แข็งแรงเป็นพิเศษ เพิ่มความมั่นคงเวลาทำงานในพื้นที่ที่มีแรงสั่นสะเทือนสูง เช่นบริเวณเหมืองหรือพื้นที่หินแข็ง ตัวเครื่องได้รับการออกแบบให้สามารถเข้าถึงจุดซ่อมบำรุงได้ง่าย ทำให้ผู้ใช้งานลดเวลาในการหยุดเครื่องและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้มากขึ้น ด้านหัวใจของเครื่องคือเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ขนาด 6 สูบเทอร์โบจาก Tata Hitachi ที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยไอเสียระดับ Tier 4 Final ให้กำลังสูงสุดถึง 260 แรงม้าและแรงบิดมหาศาลที่ช่วยให้รถขุดรุ่นนี้สามารถทำงานได้ต่อเนื่องในสภาพแวดล้อมที่หนักหน่วง เครื่องยนต์ใหม่นี้ยังเน้นความประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิมถึง 12% โดยใช้ระบบควบคุมการเผาไหม้อัจฉริยะที่สามารถปรับกำลังอัตโนมัติตามลักษณะของงาน ระบบไฮดรอลิกของ X350LCH ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าพูดถึง Tata Hitachi ได้นำเทคโนโลยี Hydraulic Flow Regeneration เข้ามาใช้เพื่อเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนไหวของบูมและอาร์ม ช่วยให้การทำงานเช่นการตักการยกหรือการเทดินทำได้รวดเร็วและราบรื่นมากยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องเพิ่มรอบเครื่องยนต์มากนัก ซึ่งช่วยให้ทั้งประหยัดพลังงานและลดเสียงรบกวนขณะปฏิบัติงาน ในส่วนของห้องโดยสาร Tata Hitachi X350LCH รุ่นใหม่ถูกออกแบบเพื่อความสะดวกสบายสูงสุดของผู้ขับ ห้องโดยสารกว้างขวางมีระบบกันสะเทือนในที่นั่งแบบ Air Suspension พร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่เหมาะกับอากาศร้อนชื้นของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หน้าจอควบคุมเป็นระบบดิจิทัลแบบ TFT ขนาด 7 นิ้วที่สามารถแสดงข้อมูลการทำงานของเครื่องจักรได้อย่างละเอียด ทั้งอุณหภูมิความดันน้ำมันเชื้อเพลิงรวมถึงเวลาในการบำรุงรักษาครั้งต่อไป อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบ remote monitoring ผ่านแอปพลิเคชัน Tata Hitachi Connect ที่ให้ผู้ดูแลสามารถตรวจสอบสถานะเครื่องจักรได้แบบเรียลไทม์ Tata Hitachi ยังใส่ใจในเรื่องความปลอดภัยเป็นอย่างมาก รถขุด X350LCH มาพร้อมกับกล้องมองรอบทิศทาง 360 องศาเพื่อช่วยให้ผู้ควบคุมมองเห็นสิ่งกีดขวางรอบตัวรถได้อย่างชัดเจน ระบบเตือนการเอียงและระบบตัดกำลังอัตโนมัติถูกติดตั้งมาให้เป็นมาตรฐาน เพื่อป้องกันอุบัติเหตุในพื้นที่ลาดชันหรือไม่มั่นคง นอกจากนี้ยังมีระบบ Auto Engine Idle ที่จะลดรอบเครื่องอัตโนมัติเมื่อไม่ได้ใช้งาน เพื่อช่วยประหยัดน้ำมันและยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ ในด้านโครงสร้างตัวแชสซีและช่วงล่างได้รับการเสริมความแข็งแรงด้วยเทคโนโลยี Double Reinforced Track Frame ที่สามารถรองรับแรงกดและแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม ทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานในเหมืองหินหรือพื้นที่ที่มีพื้นผิวขรุขระ ขณะเดียวกันบูมและอาร์มถูกออกแบบใหม่ให้มีระยะการเคลื่อนไหวกว้างขึ้นกว่าเดิม สามารถขุดได้ลึกสุดถึง 6.8 เมตร และระยะเทดินไกลสุดกว่า 10 เมตร อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจของ X350LCH คือระบบควบคุมโหมดการทำงานอัจฉริยะ ผู้ขับสามารถเลือกโหมด Power Economy หรือไฟได้ตามประเภทของงานที่ทำเช่นหากต้องการกำลังสูงสุดในการขุดหิน ก็สามารถเลือกโหมด Power เพื่อดึงแรงบิดเต็มกำลังจากเครื่องยนต์ แต่หากต้องการความประหยัดน้ำมันสำหรับงานทั่วไป ก็สามารถสลับไปใช้โหมด Economy ได้ทันทีระบบนี้ช่วยให้การทำงานมีความยืดหยุ่นสูงและประหยัดต้นทุนเชื้อเพลิงในระยะยาว ในส่วนขององค์การดูแลรักษา Tata Hitachi ได้เพิ่มระบบแจ้งเตือนอัจฉริยะสำหรับการตรวจสอบสภาพชิ้นส่วน เช่นไส้กรองน้ำมันเครื่องกรองอากาศและระบบหล่อลื่นทำให้ผู้ใช้งานสามารถวางแผนซ่อมบำรุงล่วงหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดความเสี่ยงจากการเสียหายของชิ้นส่วนสำคัญ และเพิ่มความมั่นใจในการใช้งานระยะยาว สำหรับตลาดประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Tata Hitachi X350LCH ถือว่าเป็นหนึ่งในรถขุดที่ตอบโจทย์ผู้รับเหมาได้ดีที่สุด ด้วยความสามารถที่ครอบคลุมทั้งด้านพลัง ความทนทานและเทคโนโลยีการควบคุมที่ล้ำสมัย ทำให้เหมาะกับทั้งงานก่อสร้างถนน เขื่อนและโครงการอุตสาหกรรมหนักทุกประเภท ด้วยราคาที่แข่งขันได้และบริการหลังการขายที่แข็งแกร่งจาก Tata Hitachi Thailand รถขุดรุ่นนี้จึงกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆของผู้ประกอบการในปี 2026 หากคุณกำลังมองหารถขุดที่ให้ทั้งพลัง ประสิทธิภาพและความคุ้มค่า Tata Hitachi X350LCH คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด ในปี 2026 วงการเครื่องจักรก่อสร้างของโลกกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว และหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความสนใจมากที่สุดจากผู้ใช้งานในเอเชียก็คือ Tata Hitachi X350LCH รถขุดขนาดใหญ่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับงานหนักทุกสภาพพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นเหมืองหินงานถนนหรือโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ Tata Hitachi ได้นำเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดมาผสมผสานกับประสบการณ์กว่า 40 ปีในตลาดเอเชียเพื่อสร้างรถขุดที่ทั้งทรงพลัง ประหยัดและทนทานเหนือชั้น Tata Hitachi X350LCH ปี 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่แข็งแกร่งและโฉบเฉี่ยวกว่าเดิม โครงสร้างหลักของตัวรถทำจากเหล็กคุณภาพสูง เสริมด้วยจุดเชื่อมที่แข็งแรงเป็นพิเศษ เพิ่มความมั่นคงเวลาทำงานในพื้นที่ที่มีแรงสั่นสะเทือนสูง เช่นบริเวณเหมืองหรือพื้นที่หินแข็ง ตัวเครื่องได้รับการออกแบบให้สามารถเข้าถึงจุดซ่อมบำรุงได้ง่ายทำให้